ก็ขอเชิญนะ
8 พฤศจิกายน
รัชกาลที่
2560 ครับ ผมสิทธิโชคเบญจชยะ
9ที่สำคัญที่สุดท่านผู้ใจบุญที่เคารพ
อยู่ใน หน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์อำเภอเมืองตำบลพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม
ธนบัตร นะธนบัตร 10 บาท นะเดี๋ยวนี้ในประเทศไทยไม่มีแล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายผู้คนให้ดูนะครับว่า
แต่ทางวัดมีอยู่ 400 กว่าฉบับ
มีเยอะประมาณไหน ข้างหลังก็เป็นพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับเดี๋ยวจะพาดูรอบๆ
ท่านผู้ใจบุญนะ ทำกินกับทางวัดปีที่แล้วได้ทำบุญ500 บาทแต่ปีนี้นะ
นั่นคือด้านล่างนะครับ
ทำไมถึง 300 บาท
นี่ ผู้คนเยอะแยะไปหมด
นะซื้อธนบัตรแบงค์10เนี่ย ธนบัตรนะใบละ100 บาท แล้วก็มาตกแต่งแล้วนะมันก็200-300 บาทก็เลยให้ได้ทำบุญ500 บาทแต่ปีนี้ท่านผู้ใจบุญเป็นบุญของคนที่ได้ทำนะได้รับธนบัตรแบงค์10นะของวัดพระปฐมเจดีย์มีผู้ใจบุญเขาบอกว่าเขามีอยู่ปีหนึ่งนะ
เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวดูข้างล่างนะ ดูบริเวณงานนะครับ ก็จะมีจุดที่ทำบุญ กราบพระไหว้พระ ก็มีร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลยนะ รอบองค์พระปฐมเจดีย์ด้านนอกด้านในด้านบนมีเยอะแยะไปหมด ก็ วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2560 นะครับผมอยู่ ด้านหน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับด้านหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ ข้าง
ผมไม่ค่อยชอบ
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มาร่วม
พระ นะครับชอบพระ
ทำบุญแล้วก็เจิมหน้าผากนะครับ
มีพระมาฝากนี่ดีใจ นี่นะครับ มีพระมีวัตถุมงคลไปฝากนี่ดีใจนะครับ
ก็มาสอยกาชาดไม่ทันก็เดี๋ยวจะร่วมทำบุญตรงนี้
นี่นะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้จะพึ่งพระ
ทุกปีก็จะมาทำอยู่นะก็เดี๋ยวจะทำบุญ100
นะ ต้องมีพระห้อยคอ
น่าจะอยู่ที่ประมาณ100 นะครับแล้วก็จะเจิมหน้าผาก
นะ
เขาบอกว่าเชิญร่วมบุญตั้งทุนเพิ่มทุนแผนกทุน มูลนิธิองค์พระปฐมเจดีย์เพื่อนำไว้ บูรณปฏิสังขรณ์บำรุงรักษาองค์พระปฐมเจดีย์
นะครับนะ
และ เป็นทุนส่งเสริมการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์สามเณรนักเรียนนักศึกษา
ของมันมีแรง
ตลอดจนช่วยเหลือสาธารณประโยชน์นะครับ
บางคนอยู่ในคอนี่ก็มีนะครับดูนะครับของในกระเป๋าสะพายก็มีนะครับ
ส่วนรอบในรอบบน
นี่มาทุกที่เลยอาศัยบารมีพุทธคุณ
รอบนอกก็จะมีร้านค้าเยอะมาก
สะพายเลยนะครับนะ
ๆปีนี้ไม่ได้พาไปดูก็ใครอยากจะเที่ยวก็มาดูเองแล้วกันนะครับ
คือศรัทธานะครับนะ
ไม่ว่างนำเดินเที่ยว
จะไปว่ายังไง นะ บางคนนะครับสายสร้อยไม่มีใครห่วงไม่แขวนหมดเหมือนอย่างผมนี่ครับ ผมจะใส่สร้อย
คนเยอะมากวันนี้วันสุดท้าย
แขวน
แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะนะ
ผมศรัทธาเพราะความเชื่อ
ถ้าเยอะมากนี่จะแน่นเลยนะครับ
นะครับพระพุทธคุณนั้นมีจริง
ตอนนี้ประมาณ 22
นะครับนะพุทธคุณนั้นมีจริง
4 ทุ่มประมาณ 4 ทุ่มครึ่งได้
นะครับนะเกิดบารมีได้ แต่บางคนก็เจอผีหลอกก็ตายมั่งทั้งที่ไม่เห็นตัวตนนะครับ นะ มาทำบุญกันทุกทีนะครับนะกับตนนะครับตนไปนะครับเอาเป็นเนื้อเป็นตัวไปกัน
ไม่ทำบุญก็ได้ใช่ไหมครับมาเจิมได้
นี่นะครับจะสร้างพุทธคุณกันได้นะ
ไม่ทำบุญก็ได้มาเจิมได้
ก็ได้นะครับได้พุทธคุณ
ครับ
แต่นี่จะทำบุญบ้านใหม่จะขึ้นทำพิธีใหญ่ก็ยังต้องถึงได้สายสิญจน์เจ้าแม่เลยนะ ไม่ทำได้ไง
ช่วยจับไว้หน่อยครับเดี๋ยว
มาปีนี้หน้าตาก็
ทำบุญ
ครับพี่เอารับอันนี้เองนะ
ครับ 100 บาทครับ
ปีหน้าปลาใหม่มาอีกทีนะครับนะจะสวยใหม่ขึ้นมาอีกนะ
ป้าครับนั่นเลยค่ะ ตายค่ะละ
ใส่บาตรเลยนะครับ
มันเกะขา จะไปเตะขา โอ้บาทใหญ่
ปีนึง
ใหญ่จะมา
บาท เลยทำบุญยัง ก็ใส่บาตรทำบุญ100
ครับ
ทำบุญ100
ทำบุญ100ครับ
ให้อนุโมทนาบุญครับช่อง YouTube
นะครับพระอาจารย์ท่านปะพรมน้ำมนต์ให้ฟรีจ้ะ
Richok RICHOK
แจกได้ให้ฟรีนะครับไม่บ่นว่าเหนื่อยไม่บ่นว่าเมื่อยเลยนะโยม
ช่วยบารมี
ทั้งที่ท่านเมื่อยนะครับ
ช่วยบารมี
ท่านตั้งใจจะให้ นะ ท่านตั้งใจจะให้ญาติโยมนะ
ไม่ ได้ซองแล้ว ไม่ได้อันนี้ส่วนตัว
นี่มีติดเนื้อติดตัวไปนะครับนะ รักษาคุ้มครองภัย
อันนี้ส่วน
นะครับญาติโยมจะมีอะไร
เอาดิเอาเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิมดิ
จะมีอะไรให้กับอาตมาก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนเลี้ยง ขนมเลี้ยงขนมอะไร
ทำบุญคนละเล็กคนละบาทคนละใบนั่นนะครับนะ
เกต เกต เกต
ให้เงินพี่
เลี้ยง
อาตมา
คนพี่หนูจับขากล้องได้สาธุขอบคุณ
อันนี้เลี้ยงขนมใช่ป่ะ ซาซิมิ
นี่
ซาซิมิกูต้องสั่งอยู่แล้ว
นะคะ
นี่แหละครับนะ
พอนะครับพอนะครับ
เป็นเงินทองการบูรณะ
ก็
ในสถาน
มีคนมาร่วมบุญกันเยอะแยะ
นะ
ตกลงจะเริ่มแจกตรงไหน
ทำอากันยังเหตุจะเกิดผล ด้วยผลบุญกุศล
โอเค
นะครับนะ เราไม่ได้ทำนะ
ถวายผ้า
ก็เป็นสิริมงคลมาเจิมแทบทุกปี <laughs> เจิมแล้วก็ถ้าเดินไม่รู้ก็นึกว่าเป็นพม่าหรืออินเดียหรือเปล่า <laughs> แต่เป็นคนไทย <laughs> แรกๆไม่รู้ เจิมกันขึ้นไปเดินข้างบนใช่ไหม ผมมาขายของก็เอ๊ะทำไมมีเจิมพอลงมาดูในนี้อ๋อ ก็มาทำบุญบ้าง น้องครับน้องครับ หลวงพ่อท่านมาจากไหนช่วยบอกหน่อย
ถามพระนะครับถามพระดีกว่า
อ๋อ
ถามพระเนี่ยผู้เจตวานเนี่ยครับ
เหรอ นมัสการครับขอทราบนิดนึงหลวงพ่อท่าน จากวัดอะไรครับผม สมุทรสงครามวัดจุฬามณี ครับผมขอบคุณมากครับนมัสการครับ ไปออก YouTube ช่องผมครับ
บารมีแผ่พระเรื่องโรจนฤทธิ์
สวยงามนะครับสวยงาม
โอกาสมาก็ขอเชิญ และเจริญศรัทธาแด่ท่าน และสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย และจะเป็นโยมป้า
ก็ ในองค์พระปฐมเจดีย์นะครับวันนี้วันที่
นะอาก็ดีนะ มีโอกาสมาได้
8 พฤศจิกายน
ร่วมบุญร่วมกุศลกัน
2560 นะครับ
ในช่วง
โอเค ก็ พามาเที่ยวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ เช่นเดิมเดี๋ยวจะยืนตรงนี้หน่อย
ก็ดีแก่ท่านทั้งหลาย